สมหวังหวัดดียายสาเนี่ยมาเที่ยวสมหวังมาเที่ยว อืม เฮ้ย โอ้โห ดำวาย
ค่ะเราจะพาสมองไปดูยายสาสมองมาดูนะคะ สมอง สมองมาเที่ยวอีกแล้วนะคะ
อันนี้หาดอ่าวนางนะนี่
สมหวังมาเที่ยวอีกแล้วค่ะ
เขาว่าตรงไป
ตรงไปเราลงตรงนี้ได้ไหมล่ะ
ตรงตรงนี้แหละเห็นไหมเขาก็น่าจะไปดูเหมือนกันแหละถ้าเดินไปทางทางนี้ โอ้ย
เห็นทะเลนะคะพี่พี่คะ
เฮ้ย เออมามาทะเลครั้งแรกด้วยนะนี่
อ้วน อ้วน
อึบโอ้ยทะเล ทะเลวันเสาร์ บรรยากาศ
สมหวัง
โอ้ย สมหวัง ฮะ
สมหวัง
ลงไหม เล่นน้ำไหมสมหวัง
สมหวังเห็นทะเลไหม
ฮะ
นู่นโอ้ย สมหวังรู้จักทะเลไหมล่ะ
หืม สมหวังรู้จักทะเลไหม
ว้าว
อ่าฮะ
สมหวังบอกว้าว ทุกคนเห็นตรงนู้นไหมคะ
มันมันน่าจะเป็นตรงโน้นแหละ
ตรงนู้นเขาบอกว่าอยู่ตรงนู้น
<laughs>
เราไปดูกันเลย
อ่านี่ไง
นี่ระหว่างทาง ระหว่างทางก็จะมีจุดแวะถ่ายรูป
สมหวังอยากเล่นทรายก่อนเหรอฮะ ฮะสมหวังอยากเล่นทรายอ่ะสมหวัง
สมหวังอยากเล่นทราย
ฮะ อยากเล่นทรายอยากเล่นน้ำทะเลเอาจริงๆอ๋อ
อ่า ชิมไม่ได้อ่ะมันกินไม่ได้นะ <laughs> ไม่ต้องไปชิม
ฮะ ฮะ
เอะอาก็จะกินอย่างเดียวนะคะสม
<laughs>
เออ
อืม
หยุดพักก่อน
ไป
หยุดพักสักหน่อยไป
เดินเดินเดิน ป้ายเขายายสาตรงไปนะ เอาละ สมหวัง แหม
สมหวัง สมหวัง
<laughs> สมหวังไปเล่นโขดหินเนี่ยนะ <laughs> ยิ่งตัว
สมหวังไปเล่นโขดหินไหม
ยิ่งตัวเล็กๆอยู่
เกาะไม่ปล่อยเลย
อืม
เกาะไม่ปล่อยเลย
อ้าวนี่ละ
อ้าวใกล้จะถึงยายสาแล้วนะคะ
<laughs> ทน ทนอีกนิดนะรีบเดินหน่อย
วันนี้นิด
อืม
อีกนิดเนาะ
ใช่ สมหวังว่านากูจะไม่ไหวแล้วเอามาเอามาทรมานหรือเปล่า ไม่ใช่นะ มันวิ่งตามมาเอง โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยครับ มันเขียวมากเลย นี่ไง ปึ๊บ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 
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เราขึ้นฝั่ง
เดี๋ยวขึ้นบันได
ขึ้นฝั่งนี้
โอ้โห บรรยากาศ ดีนะที่เรามาตอนกลางวันเนี่ย ถ้าถ้ามาหลังจากนี้ น่าจะหลอนมากเลยนะนี่
มาแนะนำให้มากลางวันนะคะ อย่ามากลางคืนนะคะ
เออ บรรยากาศข้างหลังเป็น background สวยนะ ข้างหน้าก็เป็นยายสา เราเคยฟังเพลงกับตำนานมาแล้ว แต่ฟังคร่าวๆ ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เราจะถ่ายได้ใกล้สุดแค่นี้นะคะ
อืม
เพราะว่าเขาไม่ให้ลงไปมันเป็นน้ำนะคะ
เขาบอกห้าม ปกตินักท่องเที่ยวมาเยอะนะน้องตาล เดี๋ยวคงเดินตามเรามาอีกที
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ทยอยมาค่ะเพราะว่ามาทุกวันเราก็มาเรื่อยๆเลย
อืมแล้วลอง ลองปล่อย ลองปล่อยสมหวังดิ เออ
อ่ะสมหวัง
สมหวังสวัสดียายสาดิมาเที่ยวสมหวังมาเที่ยว อืม เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
เออเฮ้ยดำเหมือนกันเลย
มันดำวาย ไป อืมเข้ามาหน่อยแล้ว นี่ไงนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วปะ อืม เอ้ากลับมากลับมาสมหวัง กลับดีกว่าแล้วพอเท่านี้แหละเออ
สมหวัง
สมหวังก็มืดมืดยายสาก็มืดเหมือนกัน อ่า ไปรอ
มีหัว
สมหวังว่าเอากูมาทำไม
เย้เสร็จแล้ว
ภารกิจเสร็จแล้ว
ภารกิจของวันนี้เอาเดี๋ยวเกาะเกาะเอาโชว์ตัวหน่อยเด้อ วันนี้สมหวังมาทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ
ฮะ
คลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนดีวะ
สนุก สนุกไหมสนุกไหมสมหวัง
สนุกไหมฮะ
ฮะ สนุกไหม
กลับแล้วครับ วันนี้ไปก่อนนะ
วันนี้ไปก่อน
ไปก่อนนะพี่ๆ